รางวัลผมว่ามันโม้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้แล้วพอยิ่งไปรู้เรื่องเบื้องหลังก็เลยแบบผมไม่ค่อยสนแล้วอะผมไม่ได้มองมุมนั้นแล้วครับแต่วันหนึ่งก็อาจจะกลืนน้ำลายนะ เหนื่อยก็เลยยอมแพ้ดีกว่า ผมก็มีละครของ Workpoint ไปแล้ว on ไปแล้วแล้วก็กำลังถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็มีอีกเรื่องที่ยังไม่ได้ on แล้วก็ปลายปีนี้ก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่ง ก็โชคดีครับพี่ยังอยากทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอะ
เออถือว่าเป็นคน
happy มากเลยมันเคยมียุคหนึ่งที่ผมอายุเท่านี้แต่ผมเล่นเล่นหนังมาเยอะกว่าเล่นหนังรวมละครมันมาเยอะกว่าอายุแล้วอะหมายถึงว่าต่อปีนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าหนึ่งปีผมไม่ได้ทำแค่หนึ่งโปรเจกต์
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าหลังช่วงหลังๆนี้ก็พยายามทำทีละอัน ไม่อยากให้มันชนกันเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็พยายามทำให้แต่ละเรื่องที่ผมทำมันมันออกมาแบบดีที่สุดในในรับผิดชอบฝ่ายเราอะไรเงี้ยจะเห็นว่าทรงผมผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย ว่ามันตัดตาม character ครับรูปร่างอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม character มันก็เลยถ้าทำทีละเรื่องได้มันก็ดีครับแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็กลายเป็นว่าผมได้ว่างประมาณหกเดือนโดยที่ไม่มีงานแสดงแบบเข้ามาเลยไม่ใช่มีเข้ามามันยกออกไปหมดมันเลื่อนหมด
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่ามันมันเริ่มพอพอมันเปิดจริงๆมันก็มาอัดช่วงนี้ก็เลยแบบแปลกๆนิดนึงครับโอ้ก็เป็นเกียรติมากเลยครับก็ยังมีไม่ขาดจนปีหน้าอยู่ <laughs> โอเคต้นปีมานี่ผมค่อนข้าง ว่างแต่ก็เอาเวลาไปพัฒนา skill ตัวเองหลายๆอย่าง hobby ของเราก็คือทำทำเพลงตอนนี้ก็ทำเพลงอยู่เหมือนกัน
อืม
เดี๋ยวก็ออกชุดใหม่ละ
อืม
อกหักติดยาหมาตายครับชื่ออัลบั้มก็ฝากด้วยนะครับไอ้อกหักติดยาหมาตายเนี่ยผมต้องเล่นทั้งแบนโจฮาร์โมนิก้ากีตาร์ร้องคือนักดนตรีเนี่ยมันเป็นงานศิลปะประมาณหนึ่งมันเป็นงานช่างประมาณหนึ่ง งานศิลปะน่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ งานช่างประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่ค่อยมีช่วงเวลาแบบที่ได้หยุดอยู่กับตัวเองแบบทั้งวันทั้งคืนเนี่ยซึ่งเราก็ได้ skill แบนโจมาเลยเพราะเล่นแบนโจทั้งวัน ตอนนี้เราก็กลับมาฝึก skill ร้องมาฝึกอะไรเงี้ยหวังว่าอัลบั้มนี้ออกไปจะทำให้เราน่าจะน่าจะมีโอกาสอะไรบ้างมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของวงนะครับยุคที่ผมอยู่เนี่ยผมไม่มีเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่เลยเริ่มมันทำเพลงไปก็มีคนชอบบางกลุ่มอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่มีไม่มี potential พอที่จะทำคอนเสิร์ตใหญ่แล้ว พอเวลานี้มันมาถึงอะผมก็ถ้าเขาชวนผมก็ต้องไปอะครับแต่ต้องตีความว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่วงเราแล้วเพื่อนๆเขาไปต่อของเขาแล้วอะผมแค่เข้าไปแจมไปเฉยครับผมพยายามไม่ไปไม่ไปเพราะเขามีมือกีตาร์ใหม่แล้ว
อืม
ถ้าคนยังมาติดกับผมอยู่เขาก็เดินต่อไปยากครับ
อืม
ผมก็เวลามีผมก็มีโอกาสไปดูเพื่อนนะแต่ว่าผมก็ไม่คิดจะขึ้นไปแจมไม่คิดจะขึ้นไปเล่นอะไรตอนนั้นนานมากแล้วที่สิงเสียไปแปดปีที่แล้วนั่นคือเล่นด้วยกันครั้งสุดท้าย และหลังจากงาน reunion ครั้งนี้ก็คงไม่ได้เล่นด้วยกันอีกแล้วเพราะว่าเขาก็ตามทางของเขาไปเพื่อนๆก็ค่อนข้างแปลกครับเพราะว่าสมัยก่อนเราจะดิบกันมากจะไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรเลยตอนนี้มีเทคโนโลยีเต็มไปหมดที่คอยช่วยเหลือผมก็งงว่าไอ้พวกนี้มันเอาเทคโนโลยีด้วยเหรอตอนที่เราเริ่มทำด้วยกันทุกอย่างดิบมากตั้งแต่ที่ผมไม่ได้อยู่กับวงอ่ะก็สิบแล้วมั้งครับ ไม่ใช่สิบสิบประมาณสิบครับ ก็ไม่ยังยังไม่ค่อยตื่นเต้นครับผมอ่ะใช้ความคิดแบบนี้มาตลอดคือเล่นหนังก็อยากให้หนังได้เงินมันง่ายสุดแล้วอ่ะเพราะคำวิจารณ์สำหรับผมมันไม่มีผลอะไรแล้วอ่ะแต่ผมก็แค่อยากให้หนังได้เงินอ่ะอืมถามว่าตื่นเต้นไหมก็เชื่อมือคนที่ทำงานด้วยกันแล้วอะครับก็อยากจะให้เขาปั้นไปให้มันได้เงินให้ได้ครับนั่นแหละครับไอ้สิ่งที่ลุ้นก็คือเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ถามว่าไม่ค่อยตื่นเต้นครับถ้าหนังได้เงินมันก็โม้ง่ายครับรางวัลผมว่ามันโม้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้แล้วพอยิ่งไปรู้เรื่อง เรื่อง เบื้องหลังของรางรางวัลมันก็ยิ่งปวดหัวครับก็เลยแบบผมไม่ค่อยสนแล้วอะแล้วก็ยังโชคดีที่มีโอกาสได้ทำอะไรแบบนั้นอยู่หมายความว่า ยังมีโอกาสที่ได้ทำอะไรแบบอะอย่างอย่างขุนพันธ์อย่างโฟร์คิงอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนเราแล้วเราก็ได้ทำอะไรแบบนั้นอยู่เราก็สนุกกับมันครับคือช่วงหลังเนี่ยมีคนบอกว่าเนี่ยดูพี่ตอนนั้นน่ะตอนเด็กๆอะ แล้วหนังบางเรื่องอะตอนนั้นมันไม่ได้ตังค์เลยนะเขาเรียกผมว่าความลับอย่างเงี้ยตอนนั้นมันไม่ได้เงินเลยนะเว้ยแต่ว่าคนมันดูดูแล้วชอบจากทางไหนก็ตามแต่ไม่ใช่ทางโรงอะ อันนั้นเราก็ happy นะครับที่มันอยู่ในใจเขาอะครับเราอยากเป็นส่วนร่วมในหนังแบบนี้ไปเรื่อยๆครับหนังที่อยู่ในใจคนนะครับ
ทำอะไรนอกเหนือจาก
ทำอยู่ครับ ทำอยู่ครับเบื้องหลังครับช่วงหลังๆเนี่ยผมไปทำ เอ่อ เอ็ม วี ตัวเองมาเก้า แปด เก้าตัวแล้ว
เป็นเบื้องหลังอะไรเกี่ยวกับอะไร
ยังบอกไม่ได้ครับก็ตั้งแต่เลิกกับแฟนไปก็ไม่มีอะไรเลยครับผมไม่ได้มองมุมนั้นแล้วครับผมไม่ได้มองมุมว่าจะต้องมีครอบครัวแล้วแต่วันหนึ่งก็อาจจะกลืนน้ำลายนะผมไม่คิดว่าการแต่งงานมันเข้ากับผมอะ แล้ว ด้วยความที่ผมว่าโลกยุคนี้มันเปลี่ยนไปอะสิ่งรอบตัวหรือว่าความรับผิดชอบมันมันเยอะขึ้น สมมติว่าเราอยากจะมีลูกคนหนึ่งความรับผิดชอบมหาศาลไม่ใช่แค่เรื่องบิลค่าใช้จ่ายนะมันเป็นเรื่องอื่นเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็ในขณะเดียวกันคนที่มีครอบครัวแล้วผมก็ได้คุยกับเขาเขาก็บอกว่ามันมันไม่ใช่สำหรับทุกคน <laughs> บางคนก็ทำได้ดีบางคนก็ทำไม่ได้ผมคิดว่าถ้าผมกระโดดเข้าไปตรงนั้นแล้วน่าจะทำได้แต่ว่าน่าจะเหนื่อยก็เลยไม่อยากเหนื่อยก็เลยยอมแพ้ดีกว่านะครับไม่มีคนคุยด้วย <laughs> คือค่อนข้างอยู่คนเดียวได้อยู่แล้วครับมันก็เลยก็เลยสบายครับ